สวัสดีค่ะ เอาทรงแท่งมาให้ดูค่ะเพื่อนๆจ๋า ปลูกทรงแท่งค่ะ เพิ่งเสร็จนะคะ ก็มัดมัดมัดไปเลยค่ะ ไม้ค้ำนะคะสี่ด้านนะคะ แล้วก็เทปมีอะไรอะไรที่คิดว่ามันเหนียว แล้วก็เป็นผ้าเทปนะคะ ก็พันพันพันไว้เลยค่ะ เพราะว่าจุดประสงค์คือเพื่อให้ต้นเขาตั้งตรงนะคะ อ่าก่อนที่รากเขาจะแข็งแรงนะคะเพื่อนๆมีอะไรก็ค้ำค้ำก็ค้ำไปเลยมัดไปเลยค่ะ ไม่ต้องพิธีรีตองนะคะทำในแบบของเราไปเลยค่ะ นะคะ ปลูกเสร็จก็ค้ำค้ำค้ำไว้แล้วก็ผ้าเทปพัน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 มีความรู้สึกว่ามันแน่นก็คือใช้ได้นะคะ ไม่ล้มก็คือใช้ได้นะคะ อันนี้สูตรของเราเองเป็นอย่างนี้ไม่ต้องพิรี้พิไรนะคะ <laughs> ปลูกไปเลยค่ะ เหลือต้นนี้ต้นต่อไปคือต้นนี้นะคะ จะขุดออกมาแล้วก็แต่งรากนะคะ แล้วก็ปลูกใหม่นะคะ นะคะ รากฝอยเยอะเลยนะคะ มีตัดตัดไปบ้างแต่ก็ต้องรื้อออกมาใหม่นะคะ มาล้างล้างแล้วก็ตัดแต่งกิ่งใหม่นะคะเพื่อนๆ รากด้วยนะคะ ทรงแท่งอันนี้มุมทรงแท่งนะคะ ทรงแท่งจ้าทรงแท่งจ้า อันนี้ก็เริ่มจะตรงแล้วนะคะ ต้นเริ่มสูงเริ่มใหญ่เริ่มสวยนะคะ ทรงแท่ง ถ้าดอกมาแล้วก็โอ้โหมาลึกกึกกึ๋ยเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดอกดอกด้านบนเป็นพุ่มนะคะ ทรงตรงๆนะคะ แล้วก็มีดอกเป็นพุ่มข้างบนนะคะ สวยมากนะคะ ทรงแท่งเป็นไม้ในอนาคตนะคะ อนาคตนี่สวยงามอลาม มาลามมาเหลือนะคะ ต้นนี้ก็สวยมากชอบมากค่ะ ต้นนี้มันเริ่มสูงเริ่มใหญ่แล้วค่ะ เริ่มจะเสมอกันแล้วค่ะ ส่วนบนส่วนล่างนะคะเพื่อนๆนะคะ เลี้ยงทรงแท่งนี่จะสวยตอนโตนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสายดอกดกแล้วก็โอ้โห มาล่ำมาเหลือมาลึกกึกกึ๋ย <laughs> แปลว่าอะไร <laughs> แปลว่าความงามนี่ สุดยอดนะคะ อ่าต้นต่อไปก็แต่งรากต้นนี้นะคะ อันนี้ก็เพิ่งเสร็จไปนะคะเพื่อนๆ ก็ลงปลูกเรียบร้อยนะคะก็เอาเทปพันๆไว้นะคะ พอไม่ให้ล้มไม้ปักค้ำปักค้ำค้ำก็คือค้ำนะคะ <laughs> เพื่อชูต้นให้ตรงนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่รากให้เขาจะแข็งแรงนะคะ อันนี้ก็ต้องเอามาแต่งใหม่หมดเลยนะคะเพื่อนๆ มีเยอะค่ะทรงแท่งเยอะมาก เยอะมาก เยอะมากนะคะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งที่สวยเหมือนกันนะคะ ทรงแท่ง ค่ะ คลิปนี้ก็เอาต้นนี้มาให้ดูนะคะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่งรากเสร็จเรียบร้อย แขวนไว้ก็เรียบร้อยนานแล้วเรียบร้อย <laughs> ได้เวลาที่จะลงปลูกนะคะ แล้วก็รอชมดอกอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ต้นต่อไปจะเป็นต้นนี้ค่ะ เดี๋ยวทำต้นนี้ต่อนะคะ ไปเสร็จแล้วจะมาให้เพื่อนๆดูค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า คอนเซปต์ทรงแท่งจ้า